นี่เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ไปเฝ้าสังเกตพฤติกรรมพระที่ได้รับการร้องเรียนบอกไปออกรับบิณฑบาตอยู่แถวตลาดไร่วนาสินซอยสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับหมู่หกตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี บอกมีพฤติกรรมคือ ยืนปักหลักรับบาตรไม่ได้จำวัดเป็นหลักเป็นแหล่งขับรถไปรับบาตรทุกเช้า ก็ดูเฝ้าสังเกตการจนแน่ใจตามที่เขาแจ้งมาจริงๆนั่นแหละก็เข้าไปพูดคุยกับพระรูปดังกล่าวทราบชื่อคือขอดูหนังสือสุทธิก่อนมีด้วยนะ ในหนังสือสุทธิระบุว่าชื่อพระศักดิ์หรือนายสุทธิศักดิ์อายุแปดสิบสองปี ก็พาไปตรวจค้นที่ห้องพักอยู่ในซอยชัยพรวิถียี่สิบเก้าที่เช่าเอาไว้ ตอนไปตรวจเจออะไรในห้องคุณผู้ชมไปดูพร้อมกัน
ขออนุญาตใส่รองเท้านะคะ
ตู้เย็น เบียร์ก็มี
ต้องขออนุญาตเบลอไว้นิดนึงเพราะคุณผู้ชมถามอ้าวมันมีอะไรล่ะมีตู้เย็นก็ไม่น่าแปลกในตู้เย็นมันแช่น้ำเก๊กฮวยเอาไว้เย็นเจี๊ยบสิคุณผู้ชมนี่
ค่ะ
ดื่มเก๊กฮวยก็ไม่แปลกเอาเบียร์เบียร์พูดเลย มี ยังไม่ต้องว่าไปสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเลยแค่ห้าข้อก็ไม่ให้สุราเมรยะมชาประมาณแล้วถูกไหม
ค่ะ
ไปถึงปั๊บ ตัวพระศักดิ์บอกจริงๆมากับพระเพื่อนอีกสองรูปมาจากปทุมมาอยู่ที่พัทยาได้ปีหนึ่งแต่พระเพื่อนเนี่ยสงสัยเห็นว่ามีคนซุ่มดูอยู่น่าจะโดนรวบด้วยไม่นานหนีไปซะก่อนแล้วแล้วตัวเองก็เลยถูกตามรวบได้ในที่สุดจริงๆจะให้ท่านเจ้าวัดวัดสุทธาวาสพระมหาถาวรฐานวโรท่านสึกให้ท่านบอกไม่ต้องสึก นี่ไม่ใช่พระที่แท้จริงตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ท่านว่าอย่างนี้นะ
อ้อ